สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ Hariz with you กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ Hariz with you ก็จะมารีวิวนี่เลยก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ของเด็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อของ Vtech นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเปิดดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรแล้วมันสวยหรือไม่นะครับ นี่ครับผมเปิดให้ทุกคนดูก่อนเลยนะครับ นี่เขาก็จะมีตัว3ตัวนะครับ แล้วก็ พอเราจะเปิดแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ มี กดเปิด แล้วก็นี่มันก็จะมีเสียงกระดิ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะเลือกเกมนับเลขนะครับ แต่ว่า เขามีเกมหลาย หลายช่วงเลยนะครับ แต่ว่านี่ครับ ผมจะนับก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็รอก่อนรอให้เขาจับเลขนี่นะครับ how many ก็แปลว่ากี่อันมีแอปเปิลกี่อันผมก็ต้องกดเลขนะครับ เพราะว่าช่วงตอนนี้มันจะเป็นเลขนะครับ แล้วก็ช่วงอื่นๆมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ก็คือนี่ครับ2นี่ครับ มันก็จะมีเสียงติ้งติ้ง แล้วก็ต่อไปดูคำตอบของเขาว่าจะมีเลขอะไรมาครับ อันนี้ครับ ทุกคนก็ แล้วก็เขาก็จะมีจับ เวลาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเข็มนาฬิกามันมาถึงอันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มัน ก็จะมีเสียงกระดิ่งนะครับ แล้วก็สำหรับผมก็จะกด5นะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้นับว่ามันมีกี่ อันนะครับ แล้วก็ทุกคนก็เอาไปดูกันเองนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเพิ่ม อันนี้น่าจะเป็นการเพิ่มความดังแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอาอีกนะครับ ทุกคนก็นับนะครับ3 4 5 6 7 8นี่ครับ8ทุกคนก็กดเลข8ไปนะครับ แล้วก็แค่กดเลข8นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีดาวมาให้นะครับเขาจะมีดาว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดถูกหลาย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 ครั้งแล้วก็เขา ก็จะมีดอกไม้มาให้หรือว่าหัวใจมาให้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี้ก็เอาไปเลยครับง่ายๆ1อันนะครับนี่ โอเค ทีนี้ผมก็ขอปิดก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอวันศุกร์นะคะ บ๊ายบาย